ครับผมสวัสดีครับ ใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวไร่อ้อยท่านไหนครับที่กำลังมองหาเครื่องทุ่นแรง ในการขึ้นอ้อยครับ เรามีลิฟต์ขึ้นอ้อยมานำเสนอครับเป็นตัวช่วย ในการขึ้นอ้อยครับตอบโจทย์ครับเหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือนครับ ตัดเช้าเย็นขึ้น ประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานครับ ของเราทำอยู่สองขนาดครับตอนนี้มีขนาด สองจุดสาม เมตร ตัวละ หนึ่งหมื่น บาทครับไม่รวมเครื่องครับไม่รวมค่าจัดส่ง แล้วก็ตัว สองจุดหก เมตรครับ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับไม่รวมเครื่องแล้วก็ไม่รวมค่าจัดส่งครับ ส่วนค่าจัดส่งคิดตามระยะทางครับ สำหรับท่านไหนจะรับเครื่องด้วยครับบวกเพิ่มอีก ห้าพัน ครับ สนใจยังไงก็ทักมาสอบถามครับ